น้องน่ารักค่ะ เจอกันก็ไหว้ทักทายกันปกติน้องน่ารักค่ะ เพราะว่าพี่ๆลงข่าวก็แท็กหนูมานะ <laughs> รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่มีอะไรจริงๆ น้องน่ารัก ก็อย่าให้อย่ามีข่าวอย่างนี้เลยเนาะ เราอยู่ช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็หนูว่าทุกคนที่เป็นนักแสดงช่องเจ็ดรักกันค่ะ มันไม่มีข่าวอะไรพวกนี้แน่นอน คุยตลอดเมาท์มอยซอยเก้ากันมากเมื่อกี้นี้ แบบว่าเราขโมยชุดชั้นในกันมาใส่ เพราะว่าเป็นสาวไม่มีหน้าอกทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุยหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือส่วนตัวแล้วเราทำงานอ่ะเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงคนไหนก็ตามแต่มันก็จะมีข่าวอย่างนี้อยู่แล้วอะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็เชื่อว่าน้องไม่ได้คิดแล้วก็น้องเข้าใจอะค่ะ คือแฟนคลับเข้าใจแล้วก็เขาคิดได้อะเออเขาไม่ได้แบบมาคิดอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ เราร่วมงานกับใครมันก็เป็นไปตามนั้นแหละจบงานมันก็จบกัน แต่ถามว่าเราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องมีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วอะค่ะแฟนคลับบ้านหนูน่ารักแฟนคลับน้องก็น่ารักค่ะ เคยเจอกันตามงานบ่อยค่ะ คือมันเป็นเพื่อนกันอะเนาะมันก็ตามกาลเวลาค่ะ พอเรามีโอกาสได้ร่วมงานกัน แล้วมันมันเหมือนเรามีโอกาสได้ร่วมงานกัน มันก็รู้จักกันสนิทกันมากขึ้นตามกาลเวลา แต่ว่ามันหนูว่ามันก็นานนะเป็นปีแล้วนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่สนิทคนนึงอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมากกว่านี้ยังยืนยันสถานะว่าเป็นเพื่อนไม่กดดันหรอกค่ะ ยังไงเราอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ต้องใช้ชีวิตให้เป็นปกติ แล้วก็หนูว่าไม่ใช่คนแรกอะที่เรามีโอกาสได้มีข่าวกับหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเราร่วมงานกับพระเอกคนไหนก็จะมีคำถามแบบนี้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็พยายามจะใช้ชีวิตปกติอะค่ะ คือตราบใดที่ยังเป็นนักแสดงผู้หญิงที่ต้องคู่กับนักแสดงผู้ชายก็คงจะเจอคำถามแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไร